ไปเบิ่งบทสรุปของการแข่งขันบานเตะชิงแชมป์อาเซียนรายการมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะมื้อนี้เราจะไปสรุปกันย่อๆกันละกันเนาะหลังเกมนะ ก็ถือว่าสู้กันสุดมันเลยในนัดชิงชนะเลิศนัดที่สองอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่สนาม ลาสมังคลาสเตเดียมนะปรากฏว่าเริ่มต้นแข่งขันก็เป็นทางด้านทีมชาติเวียดนามมาได้ประตูอย่างไววาจากทางด้านพามตวนให้เนาะจากจังหวะเปิดมาจังหวะนี้ไปทางกองหลังทีมชาติไทยประกบบ่ค่อยดีนะบานล้นมาถึงเบอร์สิบผ่านตวนให้ยิงเข้าไปจังหวะนี้นะเหตุให้เวียดนามขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ก่อนที่นาทีที่ยี่สิบแปดเป็นทางด้านเบนเดวิสนะยิงให้กับทีมชาติไทย ตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง นาทีที่ยี่สิบแปดนะก่อนที่จะจบการแข่งขันในครึ่งเวลามิดเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง ครึ่งเวลาที่สองเริ่มต้นเป็นทางด้านทีมชาติไทยแซงขึ้นนำนะเป็นจากการยิงของทางด้านซูเปอร์โซกยิงได้นาทีที่หกสิบสี่เหตุให้ทีมชาติไทยกลับมาได้นะขึ้นนำมาเป็น สองหนึ่ง เหตุผลรวมสองนัดเสมอกันอยู่ที่สามประตูต่อสามก่อนที่จะมาถึงนาทีที่เจ็ดสิบห้านะเป็นทีมชาติไทยได้รับข่าวร้ายนะจาก ที่ว่าเหลือผู้เล่นน้อยก่อนนะได้บัตรแดงถือไล่ออกจากสนามเหตุให้ผู้เล่นเสียเปรียบทางด้านทีมชาติเวียดนามนะก่อนที่มาถึงนาทีที่แปดสิบสองเป็นทางด้าน ทีมชาติเวียดนามมาได้ประตูตีเสมอเป็น สองสอง เป็นทางด้านพันษา ที่ว่าสกัดเข้าประตูตัวเองไปนะ เหตุให้ทีมชาติเวียดนามมาคุมความได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งก็คือเสมอกันอยู่ที่ สองสอง เห็นได้ผลรวมสองนัดทีมชาติเวียดนามนำอยู่ สี่สาม เนาะก่อนที่กรรมการจะต่อเวลาไปถึงสิบห้านาทีเนาะ ก็เป็นทางด้านเงียนไฮล่องเนาะมายิงจังหวะนี้เป็นประตูใสกันเลยนะเนาะ จังหวะนี้ ที่จากการเตะมุมของทีมชาติไทยเนาะผู้รักษาประตูขึ้นมาเลยเนาะ ก่อนที่จะถือสวนกลับไป ยิงลงๆจังหวะนี้ให้ในทีมชาติเวียดนาม แซงเอาชนะทีมชาติไทยไป สามสอง ให้ในผลรวมสองนัดเอาชนะไปห้าประตูต่อสามเพราะนัดทมิตแข่งขันอยู่ที่บ้านของเวียดนามเวียดนามเอาชนะมาได้ก่อน สองหนึ่งเหตุให้ทีมชาติเวียดนามคว้าแชมป์ไปและก็เป็นแชมป์สมัยที่สามในรายการนี้บานเตเอเชียนคัพหรือรายการเอเชียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ ต่อจากปี สองพันแปด สองพันสิบแปด และกับปี สองพันยี่สิบสี่นะเป็นแชมป์สามสมัยนะเวียดนามนะส่วนว่าไทยเป็นแชมป์เจ็ดสมัยคือเก่านะครั้งนี้ก็เป็นการอกหักอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สี่ที่ว่าได้ห้องแชมป์นะ ได้ห้องแชมป์สี่ครั้งและก็ได้แชมป์เจ็ดครั้ง ทีมชาติไทยยังเป็นชาติที่ว่าได้แชมป์รายการนี้หลายที่สุดนะ สำหรับผลงานของทีมชาติเวียดนามนะเส้นทางการก้าวสู่แชมป์ในรอบแบ่งกลุ่มชนะในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นะชนะไปสามนัดเสมอหนึ่งนัดก็คือชนะลาว สี่หนึ่ง ชนะอินโดนีเซีย หนึ่งศูนย์ เสมอฟิลิปปินส์ หนึ่งหนึ่ง และก็ชนะเมียนมา ห้าศูนย์ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเอาชนะทางด้านสิงคโปร์ไป สองศูนย์ นัดทมิตนัดที่สองเอาชนะไป สาม หนึ่ง ก่อนที่ว่าจะเข้ารอบชิงชนะเลิศเอาชนะทีมชาติไทยนัดทมิตไป สองหนึ่ง อยู่ที่บ้าน นัดที่สองเอาชนะทีมชาติไทยไป สามสอง อยู่ที่ บ้านของประเทศไทยนี่เป็นเส้นทางการสู่แชมป์ของทีมชาติเวียดนามสำหรับรางวัลนักเตะดีเด่นนะก็เป็นของทางด้านเงียนซวนเซินนะกวาดไปสองรางวัลก็คือรางวัลนักเตะดีเด่นประจำรายการนี้ และก็ดาวยิงสูงสุดจากผลงานยิงไปเจ็ดประตูจากห้านัดลงครบทุกนัดนะส่วนว่ารางวัลดาวรุ่งดีเด่นหรือว่านักเตะดาวเด่นดีเด่นนะเป็นของทางด้านสุพนัท มื่นตา นักเตะของทีมชาติไทยนะ สำหรับรางวัลผู้รักษาประตูดีเด่นเป็นของทางด้านเงียนดินจวนเป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติเวียดนามนะ